สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวรถนอนของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ แล้วก็จะกดปุ่มตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ดังคือจะเป็นถังขยะนะ อันนี้เป็นกุลปุ่มปิดเปิด เข้ามาข้างในก็จะเป็นอันนี้เป็นหลังคาที่ระบายอากาศค่ะ เดี๋ยวเราจะดูข้างล่างก่อนเนาะ แล้วก็เดินขึ้นมาค่ะ ก็จะรกๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทานข้าวค่ะ เอาไว้นั่ง ตรงนี้ก็ปรับได้นะคะ นี่ ดึงลงมา นี่ ก็จะปรับให้มันกว้างได้ค่ะ มาฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นเตาแก๊ส นี่ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ น้ำ แล้วก็มา อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ มีทำเป็นน้ำร้อน น้ำอุ่น แล้วก็ฮีเตอร์มาฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ อันนี้เราจะเก็บพวกอาหารเช้า อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกัน โอ้ย เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นก็ใหญ่อยู่นะคะ ไม่ได้เล็ก อาหารเราเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นบอกเกี่ยวกับไฟในเครื่องค่ะ อุณหภูมิ มันก็จะแจ้งเตือนแบตเตอรี่ ถ้าชาร์จแบตเต็มก็จะขึ้นไฟ อันนี้เราต้องไปชาร์จ เพราะว่าเราขับมาประมาณ 8-9 ชั่วโมงแล้วค่ะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศปิดได้ ตอนกลางคืนก็สามารถปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นตอนนี้เรามาอยู่ ก็จะมีที่นอนค่ะ ตัวนี้2อัน อันนี้ที่นอนของเราที่นอนของเขาค่ะ แต่ว่าผ้าปู ชุดเครื่องนอนเป็นของเรานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นที่เก็บของเดี๋ยว เราถ่ายข้างในเสร็จเดี๋ยวอาจจะพาไปดูข้างนอกนะคะ ว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้รองเท้า เป็นช่องเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นฮีตเตอร์ ทำความร้อนเวลาหนาวค่ะ นี่ก็เป็นที่นอน อันนี้เราก็จะดึงมาอย่างนี้นะคะ เวลาอาบน้ำ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นที่เปิดไฟ ก็จะมีที่เก็บของให้ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องกระจกเปิดได้ค่ะ เขาก็จะมีกระดาษทิชชู่ไว้ให้เรา แล้วก็อันนี้น้ำยาไว้ใส่ห้องน้ำนะคะ เวลาใส่โถส้วมค่ะ เวลามันตัน อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำของเรา อันนี้มันดึงออกได้ค่ะ เวลาเราอาบน้ำ โอ้ย เนี่ยค่ะ เวลานั้นเราก็จะดึงเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย หลายคนอาจจะงงและสงสัยว่าอาบน้ำยังไงบนรถนะคะ เวลาเราอาบน้ำ อันนี้มันก็จะปิดได้นะคะ เราก็จะดึงมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็จะดึงปิดตรงนี้พอดี ก็ดึงมาแบบนี้นะคะ เวลาเราเก็บเราก็จะดึงเข้าแบบนี้ค่ะ หลายคนสงสัยว่า น้ำมันจะไหลตรงไหนเดี๋ยวอาจจะทำให้ดู ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า มันจะเปิดได้นะคะ แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ มันก็จะเป็นที่อาบน้ำของเรา ตรงนั้น น้ำมันก็จะไหล น้ำมันก็จะไหลตรงลง ตรงช่องระบายนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างใน พอเราอาบเสร็จ เราก็จะเอาอันนี้มาปิด แล้วก็เก็บตรงนี้ค่ะ ปุ๊บ เรียบร้อย อันนี้เป็นที่อาบน้ำของเรา อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ อันนี้ก็เก็บของเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่คนขับ เบาะสองตัวนี้ เบาะข้างหน้านี้ปรับได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะปรับให้ดู ชึบ เนี่ยค่ะ มันก็จะปรับมาแบบนี้ก็ทานข้าวได้ ตัวนี้ก็ปรับได้ มันหมุนได้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้างหน้า ที่นั่งคนขับ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ มันจะมีหลังคายื่นออกมาอย่างนี้ให้นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาเดินดูรอบๆ เรียแบตเตอรี่ ก็จะยื่นออกมาตรงนี้ อันนี้มันจะติดกับข้างบนเลยนะคะ เวลานั้นเราก็สามารถม้วนเก็บไปได้ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง ตัวนี้ไว้สำหรับจอดจักรยานได้ค่ะ เอาจักรยานใส่มาด้วย แต่ว่าเราไม่ได้เอามาด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเรา เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของ ส่วนข้างในนี้ก็จะมีถังแก๊สนะคะ ถังแก๊ส เวลาเราทำกับข้าว ก็จะประมาณนี้ อันนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเราทำอันนี้ยื่นออกไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอาจจะพาไปดู ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นที่ช่องระบายน้ำนะคะ ไว้ชาร์จไฟชาร์จแบต โอเค Stop. นี่ Rückwärts. Bisschen rückwärts. โอเค ตอนนี้เราจะมาทิ้งน้ำนะคะ ตรงนี้ น้ำเสียแล้วก็มาทิ้ง เขาเรียกว่าอะไร ขยะ มูลฝอย ขี้ทิ้งเยี่ยว อันนี้ก็จะเปิดน้ำเสียทิ้งค่ะ เห็นไหม นี้ Come here. ฮะ ไหน <laughs> Magnet ไหน อันนี้เป็นที่เรา เขาเรียกว่าชักโครก เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาใส่ลงไปในช่องนั้น Hier Wasser.
Denke, okay.
เนี่ย เสร็จแล้ว เอาน้ำข้างล่างเรา ก็จะปล่อย มันจะมีเป็นจุดๆ ไปนะคะ ที่นี่เยอะค่ะ ที่นอร์เวย์มันจะมีที่ทิ้ง เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมาปิกนิกกัน สะดวกสบายค่ะ แล้วเราก็จะไปเติมน้ำใส่รถ อันนี้เป็นที่ทิ้ง เรียกว่าทิ้งขี้ทิ้งเยี่ยว นี่ก็เป็นสายยางที่มากับรถนะคะ
Reicht das bis dahin?
Ich denke, ja. Aber vielleicht Auto kommt. อันนี้ช่องใส่น้ำ น้ำสะอาดนะคะ
Wasser.
แล้วก็จะเปิดน้ำ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดู อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหลลำธาร แต่อาจจะถ่ายตรงนี้ให้ดู Auto. เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก Gib mir Mund. Gib mir Mund. อาจจะเอาขยะไปทิ้ง ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดรถเราเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วที่เราไปเติมน้ำแล้วก็ไปทิ้งขยะคือฟรีนะคะ ไม่ได้เสียตังค์ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ